นูนใหญ่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนค่ำตอนแลงเนาะครับผม ครับผม บ่าวอีสานที่ราบสูงเก่าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบครับพี่น้อง นี่ครับ เวลาค่ำแล้วครับผมพี่น้อง มาไต่จีนูนครับผมพี่น้อง ไต่จีนูน มันเราจะมาไต่จีนูนครับผม ครับ นี่แหละ น้ำปลา น้ำโขกน้ำปลาครับ มาผู้เดียวครับผมพี่น้อง ไต่จีนูน โอ้ย ตัวซอยครับผมพี่น้อง อย่างน้อครับผม มาเบิ่งกันครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง มีจีนูนใหญ่ครับผม ก็บ่ใหญ่ครับ มีจีนูนแดงครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ มีน้ำต้น มีน้ำตามป่าเฮาเนี่ยครับผม ป่า เฮาสิไต่นำจังซี่แหละครับผม ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจับข้างครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นจีนูนที่กระโตบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ ส่ำพอดีครับผมพี่น้อง พอดีครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง เขาเจ้าก็จะมาไต่อยู่ประจำครับผม หาไปเรื่อยนำป่านี่ครับ ป่าครับ ป่าต้นสักครับผม ป่าสัก แต่ว่าเขาเจ้าก็ตัดไปแล้วครับ เจ้าปลูกก็จะโดนแล้ว เขาเจ้าก็เลยตัดขายครับ ปลูกมาหลายปีแล้ว เป็น 10 ปีแล้วครับผม แต่ว่าเราจะมาหาไต่จีนูนครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง มันสิอาศัยอยู่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันต้นผักอีข่าครับ อีข่าครับ นี่มันครับ นี่ครับ ตัวพอดีครับผม พอดี พอใหญ่ ครับ ผู้เดียวครับผมพี่น้อง มาผู้เดียว หาไปเรื่อยๆ กำลังขึ้นครับผมพี่น้อง กำลังกิน กำลังขึ้นครับ เพราะว่าฝนตกใหม่ๆครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ตัวนี้ นี่ครับผมพี่น้อง เอาง่ายๆครับผม มันจับอยู่กับต้นผักอีข่า พี่น้อง ครับ ตัวนี้มีอีกสองตัวครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวพอดีครับ แมงจีนูนปานกลางครับ จีนูนแดงครับพี่น้อง จีนูนแดง ครับ นี่ครับผม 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 กะพอได้จับอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม หาง่ายอยู่ เพราะว่าเฮาแยงไฟไปมันสิตาเหลี่ยมม่องๆ ครับ <laughs> พอได้อยากได้กินอยู่ครับผมพี่น้อง เอ๊ะ เอ้า ไปละ นี่ มันก็จะออกมาหากินใบไม้ใบไหลครับผม ครับ นี่นู่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่แน่เล็กน้อยครับ ส่ำใหญ่กว่าดินสอครับผมพี่น้อง ก็พอได้ครับ นี่ครับพี่น้อง สองสามตัวครับผม นี่ตัวนี้ครับพี่น้อง อีกสองตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ช่วงนี้กำลังมาหากิน แต่มันกะทันได้ไข่ได้ครับ กะทันได้ไข่ นี่ครับผมเนาะ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม อันนี้มันสิอยู่บ่หลายตัวครับผม แมงจีนูนนี่ อยู่หม่องละตัวสองตัวครับผมพี่น้อง พี่น้องตัวนี้ครับ มันเคยกินนู่นกินใบขามเนาะครับ ก็กินใบขามมีตัวน้อยๆ นี่กินนำใบ ส่วนมากมันก็อาจจะอยู่ในตัวกกผักอีขาดต่ำๆ ครับ นี่ครับ นี่ มันเป็นแมงอีนูนน้อยครับ ครับ นี่ครับ โอ้ นกน้อยมันนอนอยู่ ก็บ่เห็นมันเนาะครับผม ธรรมดา ธรรมชาติของมันนอนอยู่จั่งซี้ล่ะ พี่น้อง ตัวนี้แขนมันต้อนอยู่ครับ พี่น้อง ต้อนครับ หม่องนี้สองตัวพี่น้อง ครับ อีนูนใหญ่มันก็บ่ค่อยอยู่หม่องละหลายตัวเนาะครับพี่น้อง หม่องละตัวสองตัว ผม นี่แหละ นี่ครับผม นี่แหละครับผม ไต่มาคราวหนึ่งแล้วครับ แมงอีนูนครับ มีแต่แมงอีนูนไง ใส่ลงในกระติกไปครับผมพี่น้อง ไต่ไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับผม อยู่ตัวเดียวคอหลอเลยนี่พี่น้องอยู่ตัวเดียวคอหลอใบๆต้นอ้วนเลยครับนี่ครับ นะ ดูกันชัดๆครับ นี่เนาะ เห็นบ่นี่ ที่นู่นครับโอ้ นี่ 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 นี่เด้ นี่ครับผม โอ้ย นี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ ย่างกายไปเมื่อกี้นี่ หันมาเห็นพอดี เห็นอยู่กับต้น ยอดผักอีขาดครับผมเนาะนี่เห็นปะ ครับ มีนู่นครับ เนาะ ต้นเอิ้นว่าต้นคันม่อนครับผม ต้นคันม่อนครับมีอยู่ มีแมงอีนูนอยู่สองสามตัวมีนู่นหน่อยก็บินไปไวๆครับผม นี่ มีสองสามตัวครับผม สองตัวเบิ่งครับผม สอง สาม สี่ตัวพี่น้อง สี่ ตัวนี้ค้อนครับผมหนึ่ง สอง นี่ครับพี่น้อง สามสี่สี่ตัวครับ ครับมีสามตัวครับ เรียกกันเลยครับผม หนึ่งสองสาม นี่ครับผม มาไต่แมงอีนูนครับผมคลิปนี้ ก็มาไต่แมงอีนูน ปลาน้ำอย่างนี้แหละครับผมพี่น้อง เบ็ดสิเบิดแล้ว แต่ว่าก็สิไต่ต่อไปอยู่ครับผมพี่น้องเสียแต่ว่าก็สิ ให้เบิ้งที่ผลงานที่ไต่มาครับผมพี่น้องนี่แหละ นี่ครับผม เอาใส่กระติกน้ำครับผม ใส่กระติกน้ำนี่ครับผม เป็นแมงกินูนไงครับผมพี่น้องนี่ครับ แมงกินูนไง หลายเติบอยู่ครับ เนาะ หลายเติบอยู่ครับ เก่งไหม อยู่มากินน้ำกันมื้อเสาร์นะครับผมพี่น้อง นี่แหละแต่ว่าก็สิไต่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าส่วนนี่แหละ ใส่ในกระติกไว้ก็ได้ประมาณสัก ถ้วย สองถ้วยบ่แล้วครับผมสองถ้วยบ่ละ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็มาไต่ไปกินนู่นนะครับผมพี่น้อง ครับนี่นู่นครับ เป็นแมงกินนู่นไงซ้ำ มีก้อยเหรอครับผมพี่น้อง ไม่บ่แม่นแมงกินนู่นหน่อย สำหรับคลิปนี้ผมมาอีสานที่ราบสูงกะสิ ขอฝากไปเด้อครับผมพี่น้อง คันมากันชอบกะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมมาอีสานที่ราบสูงเลยเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คลิปทุกอย่างแหละครับผมพี่น้อง ในการหาอยากหากิน แบบอีสานบ้านๆ อีสานบ้านนอกบ้านเฮา จะหาปลา หาไต่เขียด ไต่กบ ใส่เบ็ด ใส่ก้าง เก็บผักบอกผักหวาน ขึ้นภูขึ้นภูครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ